น้องไปอยู่ไส ลืมประตูใสแล้วบ่น้องลา พบกันอาทิตย์ผ่านมา ให้คำสัญญาว่าฮักจริงใจ บ่ลวงบ่หลอก น้องบอกบ่เคยมีไผ ถ่ายรูปคู่กันกับอ้าย เทื่อเก็บไปเป็นอนุสรณ์ ด้วยความเต็มใจ อ้ายจึงได้เสื้อในลมปาก จูบภาพแผนกายยามจาก ก็หาก็คือบังอ่อน อยากให้มาหา นั่งลมกันเหมือนดังทิศก่อน อยู่ใกล้หัวใจหำฮอน ห่วงบังอ่อนทุกลมหายใจ เดินประตูใส วันนี้บ่มีน้องอยู่ เห็นเขาเคียงคู่ หดหู่ในดวงฤดี เฮ็ดงานบ่อนเก่า หรือน้องเหยาเจ้านั้นย้ายหนี เบอร์โทรของน้องคนดี ติดต่อหลายที่บ่มีสัญญาณ น้องอยู่จั่งใด ทิ่มประตูใส่ให้มันว่างเปล่า หรือว่ากลับคืนบ้านเก่า พ่อแม่เจ้าบังคับแต่งงาน ผู้บ่าวขายแฮง เศร้าแลงห่วงหาน้องคาน วอนน้องจงคิดสงสาร ผู้สาวโรงงานลืมอ้ายแล้วบ่ เดินประตูใส วันนี้บ่มีน้องอยู่ เห็นเขาเคียงคู่ หดหู่ในดวงฤดี เฮ็ดงานบ่อนเก่า หรือน้องเหยาเจ้านั้นย้ายหนี เบอร์โทรของน้องคนดี ติดต่อหลายที่บ่มีสัญญาณ น้องอยู่จั่งใด ทิ่มประตูใส่ให้มันว่างเปล่า หรือว่ากลับคืนบ้านเก่า พ่อแม่เจ้าบังคับแต่งงาน ผู้บ่าวขายแฮง เศร้าแลงห่วงหาน้องคาน วอนน้องจงคิดสงสาร ผู้สาวโรงงานลืมอ้ายแล้วบ่